เรียบร้อยจันยศเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อ
ไอ้หมาบอกแล้วไอ้หมามันเก่ง
ย แจ๋ว เรียบร้อย โคตรมันอ่ะ นี่
ได้ภาพไหม
ได้สิ
ก็วันนี้เรา ไปกับพี่ยศนะครับ เตรียมตัวพาเจ้าหมาน กับเจ้าเฮงเฮงออกเดินทางต่อนกกันครับผมไปติดตามรับชมเลยครับ
เอาละครับ นู่นครับ ตาม
หมายแรกก็โดนแล้วครับ
อะไรชื่ออะไรนะ
เฮงเฮงครับ
เฮงเฮงครับ อ๋อ สีพลเมียเขาตั้งให้ครับ เฮงเฮง เฮงจริงอะ
ทีเดียวเองขึ้นไปแป๊บเดียวเอง
นกใครนะ
นกพิลินครับ
พี่ลินแบ่งนกดีๆมาให้ครับขอบคุณครับสำหรับพี่ลิน ไม่ผิดหวัง แบ่งให้น้องๆมาเล่น ออกไกลวันนี้วันแรกได้เลยครับ หนึ่งแต้ม ไม้แรกด้วย เดี๋ยวดูวันนี้เราจะจัดกันกี่แต้ม อืม
โอ้ย
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่
อืม โอ้โหไง
ไง
โอ้ยดอกเดือเป็นไงครับรู้สึกเป็นไง
มันครับโห
อืม
ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังถูกใจเลยครับผม
ถูกใจไหมครับ อืม โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันว่าเราจะเก็บกี่แต้มกันดี
ครับผม
กับทิศแรกของน้องจูนครับหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณครับ
อยู่หน้าเนียดมัน พเนียดมันออกไปงี้หน่อย มันเห็นเรามันเห็นเรา
อืมเดินเข้าพะเนียดแล้วจะเข้าพะเนียดแล้วจะเข้าแล้วอีกนิดเดียว อีกคืบเดียว อีกคืบเดียว อีกคืบเดียว
อ๋อเข้า
อีกคืบเดียว
อยู่ถึง
อันนั้นนั้นยกไปยกมาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ฮึบ ฮึบ มันมองไม่เห็นเรา เฮ้ยแม่งกระโดดมาอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวโดดกลับ เฮ้ยเฮ้ย
แน่ที่มันพลาดเลย โคตรใหญ่
อืม เพี้ย โดดแล้ว เฮ้ย
โอ้โห หน้าพเนียดเลยนี่
เอออยู่หน้าพเนียดเลย เอาแล้ว
กระโดดข้ามเลย
โอ้โชกใหญ่เลยอะ
ดึงสตก
เดี๋ยวเราก็ลุ้นครับ เก่งไปหมดแล้ว
พี่หมานจะเอางานแล้วครับ
ไปแล้ว
บอกว่ารถออกมา กลับไปมึงโดนแน่ อืม มันตรงนี้
แม่งคารมโคตรดีอ่ะ เฮ้ย
เอาแน่แน่ เป๊ะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
มันตอนนี้แหละตอน
โคตรมันอ่ะ
กิน
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ฟัง
เพี้ย
เงียบ
เอ้ยหมานมันเงียบ
อ่อยไม่ฟัง
เอ้ย เอ้ย
นั่น
เรียบร้อยจันยศเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อ
ไอ้หมานบอกแล้วไอ้หมามันเก่ง
ย แจ๋ว เรียบร้อย โคตรมันอ่ะ อือ
ได้ภาพไหม
ได้สิ แหม เอาครับหมานแต้มแรกครับผมวันนี้ บอกแล้วมึงพลาดอย่างนี้ไม่พลาด
เสียงใหญ่ด้วย
โอ้โหเสียงโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ใจเย็นลูก
โอ้ดูสนับปีกพี่ยศ
โอ้เฮียดูตัว
โอ้ย
เฮียโคตรใหญ่เลยหัว
เดี๋ยวโอ้ยแข้งแตกด้วย
แตกที่โดนพะเนียดเมื่อกี้แตกเลย แจ๋วอะ
สุดยอด
ชาวบ้านเขาเรียกเทพนกเขาใหญ่
นี
กอง่แปด
ไอหมานครับจัดไปอีกแล้วครับผม อ้าว
แต่ตัวไม่ใหญ่ว่ะ
ตัวไม่ใหญ่อะ
แต่เสียงใหญ่แปลก
เสียงมันโคตรใหญ่อะ
ขอเข้าบ้าน
ดูปากมันเริ่มเลย
ขอเข้าบ้านลุงก่อนได้ปะวะ ปลดในมุ้ง
ปวดในมุ้งไง
อืม
<laughs> ไม่ใช่หัวจุกนะ
อะไรปะวะ
ไอหมานครับผมนี่
อืม นี่มันเข้าไปไงบ้างวะ
จับขาสองข้างนะพี่ยศ จับขาสองข้างแล้วดึงมันจะยืดปีกออก
มันจะดึกๆขาเข็ดเลย ตัวนี่
ไอหมานเป็นนกเฉลยนะครับ
ต่อนกเลย
หัด หัดต่อจน ดูดูนิ้วโป้งจะจิกกินแล้วมึง เอาครับ
เอาหน่อยครับลูกอ่ะ
อ่า
จุบกันหน่อย อืมเอาดิ
อ่า
จุบกันหน่อยสิไอ้ยะยะเออเออเออจัดเรียบร้อย
นั่นนั่น นั่นนั่นอ่า
อืม
แจ๋ว
ติ๊ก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 ดูปีกครับดูปีกครับห้าวเกาคางลูกเกาคางนะ
<laughs> ก็ครั้งก็ครั้งนี่ครับไอหมานพี่ยศนะครับดูเป็นไง นี่กินข้าว
ถ้าไม่ถาไม่ได้ทะเลยไม่ให้กินนะ
โอ้โห้ โอ้โหสุดจัดดูเป็นไง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ นี่ครับหมานได้เฉลยหนึ่งตัวนะครับ เฮงเฮงได้หนึ่งตัวครับผม สุดจัดวันนี้ ครับเจ้าเฮงเฮงครับ เฮงเฮง นี่ครับเจ้าเฮงเฮง
เฮ้ย เอาละครับเฮงเฮง จัดแต้มที่สองไปแล้ว นู่นครับ แจ๋ว โดนแน่ เอามา นู่นครับดังดังดัง วันแรก อ้าว แต้มที่สองของเฮงวันนี้ครับ นกจานลินครับโอ้โห ตอนนี้จูนได้มาครอบครอง ถูกใจเลยครับตรงนี้
อุ้ยยัง
สวยอีกแล้ว
ดูดูดูนู่นนี่ดูสนับปีกดิ
โอ้โห
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
ดูนี่ สวยสวยสวย
ไง
เนี่ย
สุดยอดครับ
โอเคติดตามครับ
ตามเลยเอาละครับแต้มสอง
เรื่อยๆ
สุดจัด
สองหลุดมือไป ครับ สองตัว เนี่ย อ่า
นี่กุกเดียวเสียงกลางนะครับกลางไปใหญ่ เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่ครับ เขาเล็กไม่ได้เขาเล็กมันเป็นนกสงวน เขาเล็กมันเป็นนกสงวน อุ้ย น้ำออกปากเลยครับ
เสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้ หนึ่งกลุกนะครับ
อืม คู่มันอยู่นู่นร้อง ไม่ใช่ครับนกป่า มากันหลายตัว ไปครับจัดไป
เจิมกระหม่อมหน่อย
มึงรู้จักปะเนี่ย ครับ ใช่ เออ ยังยังใหม่อยู่ยังกลัว
ก็เช็คแล้วเป็นตัวเมียนะครับอาจารย์ยศ อ่า
ส่งไปสู่ธรรมชาติปล่อยเขาไป
เดี๋ยวเราปล่อยปล่อยคืนนะครับเรา
เราไม่เอาไปขายเราต่อมาเลี้ยง
อ่าเราต่อมาเลี้ยงครับผม
ถ้าตัวเมีย ถ้าตัวเมียผมก็จะปล่อย ไม่กินครับ แล้วก็ไม่เอาไปขายด้วย เลี้ยงไว้เอาไปเล่นๆโอเคครับสู่ธรรมชาติ
โอเคครับ ไป
ไปลูกไป หลังจะได้ไม่โดนใครเขาดึงไว้ ไป
โอเค แต้มสองเฮงๆครับเอาละครับ ดูสิครับเจ้า หมาน จะทำแต้มสองได้หรือเปล่าครับ เมื่อกี้รถบัสมานะครับโอ้โหงามไส้เลย
จะเหยียบอยู่แล้ว
อืมดูไง ซูมไม่เห็นชัดๆครับผมแจ๋วเลย
เห็นไหม
เห็นครับ นี่นะครับไอหมานนะครับ พอเวลานกป่า ไม่เข้าตีมันจะเงียบนะครับแล้วก็ ทำท่าเหมือนไม่สู้นก เมื่อกี้ได้นกเสียงใหญ่นะครับตัวนิดเดียวนะ
อืมเสียงมันหนัก
เอาละครับคูแล้วครับหลอกล่อให้ขึ้นมาครับ
เดี๋ยวต้องเจอแล้วล่ะ เดี๋ยวมันต้องขึ้นมา อยู่ไม่ได้
นี่นะครับ มาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ
เจอไหม
ป้อมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ
เจอแน่
อย่างนี้เสร็จแน่ครับผม
ห้าว
อือ เอาละครับ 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 มาแน่ มาแน่
รถอย่ามาซะอย่างเดียว
เอาครับ เอาละครับ เอาละครับเอายังไงครับผม
ก่อนแล้วก่อน
โชกใหญ่ครับ โชก โชก รถอย่ามาอย่างเดียวครับผม ตอนนี้ลุ้น
โอ้ขึ้นบนเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงพานเดี๋ยวลง
เฮ้ย พลาดงี้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
โอ้มันเริ่มลงจะถนัดแล้ววะ เก่งเก่ง
งามแล้วรถมาแล้วครับผม
รถเก่งไม่เท่าไหร่หรอกเมื่อกี้รถบัสนี่คันเริ่มเลย
เฮ้ยคอมันด่างๆวะ
เห็นด่างเลยนะ
เออเนี่ยคอมันขาวๆมาพี่ยศ
ได้นกด่าง แต่เขาบอกมันมีเหล่าด่างอยู่นะ
เออมันมีดาวด่างอยู่
แล้วก็เหล่าเทพนม
เฮ้ยเนี่ยคอขาวเลยนะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูตัวจริงดีครับ เรามองในกล้องอาจจะ ยังไงอยู่ใช่ไหม เฮ้ยแต่มองขาวๆเลยนะพี่ยศเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ดูคอเห็นไหม
แล้วก็ให้คนตาดีไม่ดูดู <laughs> ตาไม่ดี
ปังแน่ ปังแน่ อยู่อยู่อยู่นี่ มันกระโดดอยู่บนกิ่งไม้ โอ้โหโคตรพลาดนะพี่ยศ เออ แม่งกระโดดไปกระโดดมา เฮ้ย โดดแล้ว โดดแล้วพี่ยศโดดแล้ว โดดแล้วพี่ยศโดน เรียบร้อยครับ เจ้าเฮงเฮงครับผม หมานจัดวันนี้ตัวที่สามครับ ของกุกไม่รู้
เรียบร้อย โอ้ย เดี๋ยวเช็คก่อนครับตัวเนี้ยตัวผู้ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
เนี่ยตัว เปรี้ย
เปี้ยเลยนะ
นี่ดูหมึก โอ้โหนี่หมกครับเป็นไง
โอ้โห หมกซับหมกซับ
หมกแสดงเลย
<laughs>
แล้วก็มีขนมงขนแมวเฮ้ย นกถ่ายว่ะ
อืม อายุดี โหตะเกียบถี่เป๊ะเลย ตัวผู้ชัวร์ครับผม
เขาเนี่ยจะจำได้หรือเปล่าแต่เลี้ยงทุกตัวใช่ไหม
เลี้ยงลูกตัวครับ จำได้ครับ
ไอ้ตัวนั้นตัวเล็กกว่าเขาใช่ไหม
อ่านั่นตัวเล็ก
แล้วก็มีองค์บาก พี่บอกให้ตัดนิ้วออกอันหนึ่งฮะจะจำได้
ตัวเล็กกับองค์บาก <laughs> เอาเจิมกระหม่อมหน่อย เฮงเฮง
อ้าวตกใจมันเติมไม่เป็นนี่เนี่ยเป็นไหม
โอเคครับยังใหม่อยู่ แต้มที่สามของเฮงเฮงนะครับ แจ๋วมาแล้วครับกำลังจะเข้าเจ้าหมานนะครับผม ดูซิเจ้าหมานจะทำได้ไหมตัวที่สองครับ เมื่อกี้ตัวที่สองตรงนั้นก็รถบัสโอ้โหนะ
อืม
กำลังจะลง โดนแน่ว่ะอย่างเงี้ยพี่พี่ยศแม่งผ่านนะ
โอ้โห
อุ้ยยศปลาแม่งไล่กัดดูไง
ปลาหรืออะไร นกเป็ดเปล่า
ใช่ป่ะ เอาแล้วครับ โอ้โหไปแล้วรถมา
ไปไหน
ลงไปข้างล่างเอาแล้วครับ กำลังเข้าแล้วครับ เจ้าหมานครับผม ดูสิครับจะลงไหมครับ ไอหมานมันก็อ่อยอยู่นะ
อืมมันนอนอยู่
เออ
เอาสิเอาสิ
นกมันเหมือนมันลังเลอ่ะ
อืมเหมือนเคยโดนหรือเปล่า
มันน่าโชกโชกโชก
มันนมมันนาวไปหมดครับตอนนี้
เข้าแน่พี่ยศอย่างเงี้ย
วันนี้ไม่เข้า
พรุ่งนี้ก็เข้า
ก็เข้าเออ เดี๋ยวเก้นเต็นท์มาเลย
กลางรอเลย เข้าแน่เดินแล้ว
เดินมาดูดู
อ่าเดินแล้วเดินแล้ว รถมาอีก
จอดตรงเศร้า ชะลออีก นั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะมันตื่นรถอย่างว่านะ
อืม
นั่นนั่น
หัวจะทิ่ม
หนักหัวหนักหัว โอ้ยพี่ยศเป็นไง ได้ยินเสียงกัดปะ ปลาแม่งกัด ไอเฮงก็เรียกอยู่นะครับ มี
มาไอ้เฮงมานกมาไอ้เฮง ขึ้นไปตัวแล้วเนี่ยเอามาตีตัวนี้อีกเนี่ย สัตว์
โดนแล้วครับ แต้มที่สี่ครับผม ต้นเดิมเลย ไม่ทันได้ถ่ายครับ โอ้โหกระโดดปังเลย ตัวนี้สองกุกนะครับเสียงใหญ่แจ๋วเลย สุดยอดเลยครับ เจ้าเฮงๆนะครับโอ้โหเป็นไง